วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม lanmark ชั้น สามสิบเอ็ด ที่ห้องอาหาร Rib Room and Bar นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Swiss Swiss Siri นะฮะเออเป็นรสชาติกระเทียมที่แปลกเลย สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะ กับคลิปรีวิวที่ละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มานั่งกินเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม lanmark ชั้น สามสิบเอ็ด ที่ห้องอาหาร Rib Room and Bar นะครับ วันนี้เราจะมากินสไตล์อาหารที่เป็นเรียกว่าคล้ายๆ Omakase ก็ได้เพราะนั่งบนบาร์แบบนี้แล้วเชฟก็จะมาเสิร์ฟเป็นจานๆนะครับมันก็เหมือนกับเป็น Omakase เนื้อนั่นเอง วันนี้เราได้รับเชิญจากที่นี่นะฮะก็เหมือนกับเป็นคลิปสปอนเซอร์แต่ไม่ว่าจะเป็นคลิปแบบไหนนะฮะทุกคนที่ได้ดูในแต่ละคลิปก็จะได้ดูเหมือนกันเลยก็คือที่นี่มีเมนูอะไรบ้างสไตล์การปรุงอาหารของเชฟเป็นยังไงราคาเท่าไหร่มีอะไรให้กิน ดังนั้นเนี่ยพิจารณากันเอาเองได้เลยมาแล้วเหมือนไม่เหมือนยังไงก็มาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะฮะไม่มีอวยอยู่แล้วช่องเราสำหรับใครที่มาที่นี่นะครับก็หลังจากจอดรถเสร็จแล้วขึ้นมาที่ชั้น สามสิบเอ็ด ก็จะเจอห้องอาหารนี้เลยเขาก็จะมีพนักงานพาเข้ามานะฮะจะมีโซนที่จัดเอาไว้ให้สูบบุหรี่ด้านนอกจะมีห้อง cigar room นะฮะก็จะนั่งชิลได้แล้วก็ถ้าจองเป็นไคเซกิคอร์สแบบนี้เขาก็จะพาเรามาที่ตรง Open Area ที่เป็นนี่ครับเป็นครัวเปิดแบบนี้นะฮะที่ cooking ให้เราดูเลย ก็จะนั่งทานอาหารหน้าบาร์แบบนี้เลย ลักษณะการจัดโต๊ะนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วนี่ก็จะมีเมนูให้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราจะได้ทานอะไรบ้าง อันนี้สีแดงจะเป็น wine pairing ครับที่เขาจะมีให้ในอีกราคาหนึ่งซึ่งมีราคา สองพันเก้าร้อย บวกบวกจะเป็นไคเซกิเมนูอย่างเดียวไม่ได้รวมเครื่องดื่มแต่ถ้าสมมุติเราอยากได้ wine pairing ด้วยก็จะเป็น สี่พัน บวกบวกกันนี่คือเมนูอาหารทั้งหมดเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมกันนะครับการจองมาทานไคเซกิคอร์สแบบนี้จะมีในวันพฤหัสแรกและพฤหัสที่ สาม ของแต่ละเดือนดังนั้นเนี่ยต้องจองมาก่อนนะไม่ได้มีทุกวันนะครับเริ่มแล้วนะฮะตอนนี้เชฟกับทีมงานเขาก็จะง่วนอยู่กับการเตรียมอาหารนะฮะแล้วเมื่อกี้เชฟก็จะเอาอันนี้มาเสิร์ฟก็จะเป็นขนมปังที่เขาทำมาแบบ homemade เลยนะฮะเสิร์ฟคู่กับเนยอันนี้แล้วก็เขามีอันนี้มาแนะนำเราด้วยนะฮะก็จะมีเกลือสามอย่างโอเคเริ่มจากอันนี้ก่อนกลับมาดูที่ขนมปังอันแรกนะเราอยากชิมเปล่าๆก่อนกลิ่นเนี่ยตอนแรกนะมาอุ้ยหอมมากนะเป็นหอมมันหอมความหอมอมเปรี้ยวนิดนึงเนาะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีความนุ่มปนแข็งด้านนอกแข็งนิดนึงอ่ะเดี๋ยวลองชิมนิดนึงนะ ด้านนอกกรอบเลยแหละอุ้ยตักปาดออกมาง่ายเขาให้ปริมาณมาเยอะมากเลยความหอมขึ้นมาก่อนแล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวนิดนึงเอออยู่ตรงในขนมปังเลยนี่นะฮะหลังจากทา อืมระหว่างนี้เราก็จะดูเชฟกำลังทำไปด้วยนะฮะหอมมากมันมีความเนียนๆเย็นๆไปนิดนึงแล้วมันก็หายไปเลยทันทีเพิ่มความนวลเนียนขึ้นมาบนขนมปังหอมมากเลยอะกลิ่นอะไรอะเมย์เมย์บอกว่าเป็นกลิ่นนมๆหอมละมุนมากเลย แล้วเนี่ยกรอบเคี้ยวเพลินนี่ ลองไปแบบเยอะๆเอาแบบไม่ต้องกลัวไขมันพอกตับกันเลยนะฮะ มันเบามากอ่ะ อืมคอร์สแรกนะฮะที่เชฟจะมาเสิร์ฟเรา นี่เลยครับ คือจริงๆที่เนี่ยเขาใช้คำว่าเป็น kaiseki kaiseki เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับที่ไทยก็คืออาหารลักษณะสไตล์ชาววังนั่นเองนะฮะอันแรกเนี่ยเขาจะมาเป็นนี่ในเมนูนะฮะมันคือ beef tartare นะฮะถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเขาเรียกทาทาเระนะฮะแบบนั้นไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกป่ะนะเขาจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งพยางค์ตรงนั้นนะอันนี้เขาจะเสิร์ฟเป็นสไตล์อันนี้จะเป็นสไตล์เกาหลีและอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ French เอ่อหรือฝรั่งเศสนั่นเองเดี๋ยวจะเริ่มจากสไตล์เกาหลีก่อนมันก็คือทาท่านะฮะหรือยำเนื้อดิบนั่นเองเนื้อที่เขาใช้ก็จะเป็นเนื้อ wagyu ถ้าได้ยินไม่ผิดน่าจะเป็น thai wagyu กลิ่นหอมอารมณ์คล้ายๆน้ำมันงาในเกาหลีอะเวลาแบบเครื่องปรุงเกาหลีอะ อืมเย็นนุ่มเนียนละมุนไปเลยเนื้อละลายหายไปเลยอ่ะอืมแล้วไอสัมผัสนะสัมผัสถึงความกรอบแล้วก็ความหยุ่นเหนียวของสาหร่ายนิดนึงขึ้นมาเท่านั้นเองความเย็นและความเนียนขึ้นมาแล้วหอมหอมเหมือนน้ำมันงาชัดมากรสชาติจะเป็นนวลๆเบาๆ light ๆ spicy ตอนท้ายเล็กน้อยขึ้นมานิดนึงนะส่วนนี้ก็จะเป็นอีกอันที่เป็นปรุงแบบสไตล์ฝรั่งเศสนะฮะด้านบนน่าจะเป็นเม็ดมัสตาร์ดหรือเปล่า อืมอันนี้จะเป็นรสชาติที่จัดจ้านมากขึ้นเออแต่เนื้อเขานุ่มมากจริงๆไม่แน่ใจพอเขาสับมาแบบขนาดนี้หรือเปล่าคือถ้าไม่มีให้เคี้ยวอ่ะอืมลิ้นดุนเอาฟันสะกิดนิดนึงคือหายไปเลยอาจจะเป็นเพราะสับมาด้วยแล้วก็ตัวสัมผัสแรกเข้าไปเนี่ยความเปรี้ยวนำขึ้นมาแล้วก็ spicy ตามกลิ่นหอมอีกโทนหนึ่งเลยมันเป็นความหอมที่หนักขึ้นความด้านนอกเนี่ยเหมือนกินข้าวเกรียบที่เป็นข้าวพองเบาแต่กรอบรสชาติดีเป็นมันเป็นสองสไตล์เลยอันนี้เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยมันเหมือนเราได้ดูด้วยมุมมองสายตามากกว่าร้าน Omakase อีกนะเพราะว่าปกติเวลาร้าน Omakase เนี่ยเขาก็จะเป็นแค่ station ที่เชฟโชว์ใช่ไหมบางอย่างเขา cooking หลังร้านแต่เนี้ยโซน cooking ทั้งหมดในโซนการย่างการตุ๋นการนึ่งเนี่ยเขาจะมีให้เราดูอยู่ตลอดเลยนะฮะแม้ทั้งนี้ครับคือเนี่ยอยากให้เห็นว่าอันนี้คือมุมสายตาของเราเลยอะตอนนั่งเห็นป่ะเรามองไปเห็นกล้องแบบนี้นะนี่คือมุมสายตาเลยดังนั้นมันเป็นความสนุกที่เราได้มาดูมาเสพเหมือนอารมณ์นะเหมือนได้เป็นกรรมการรายการแข่งทำอาหารอะได้เห็นผู้เข้าแข่งขันกำลังทำอยู่ตรงหน้าเรามารอดูเมนูคอร์สต่อไปครับ จานนี้ตอนมาเสิร์ฟนะฮะอุณหภูมิเนี่ยของจานเนี่ยก็จะอุ่นๆอยู่แต่เป็นอุณหภูมิที่จับได้นะฮะนี่ก็คือคอร์สที่สองก็คือเป็น finger yaki นะฮะเป็นเทอริยากิ finger rib นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น brown butter espuma นี่ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็มี potato glass ด้วยโอ้โหเขาว่างานละเอียดมากนะเนื้อเขาก็ตัดหัวตัดท้ายออกนะครับจะชิมยังไงดีล่ะเนี่ย โอ้อันนี้เหมือนเป็นครีมครีมอ่ะมีอมเค็มนิดนึงไม่อยากทำลายประติมากรรมอันนี้เลยนะฮะต้องทำไงอ่ะนึกว่ามันจะกรอบแตกเดี๋ยวเป็นความสนุกนะฮะสร้างสรรค์ในการกินไป มันคือกรอบๆเคี้ยวไปเค็มๆนิดๆเหมือนกินขนมเลยอะ แล้วมีเนื้อกินอันนี้เหมือนกรอบๆขนมขนมใช่ไหมเคี้ยวไปมีความเป็นแผ่นๆแล้วอันนี้มันจะมีความเค็มอ่อนๆนิดนึงมีดมีแต่เรามีมือเดียวนะฮะอีกมือนึงจับกล้องอยู่โอ้หั่นง่ายตัดง่ายตัดง่ายก็สบายหน่อยขอชิมทีละองค์ประกอบก่อนเดี๋ยวค่อยชิมรวมกัน อืมอันนี้อะไรเหมือนฟักเลย อ๋อหัวไชเท้าเหรอ อืมอุณหภูมิเสิร์ฟของเขานะอุ่นๆมาเดี๋ยวขอชิมทุกองค์ประกอบนี่ ชึบ นี่ครบเลยนะมาดูว่ารสชาติโดยรวมเป็นไง ร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวไอแผ่นร่วง หัวไชเท้าเด่นขึ้นมานะพอๆกับเนื้อเลยรสชาติเขาจะเป็นนวลๆนำเค็มอ่อนๆมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของเนื้อขึ้นมาพอกินรวมกันมันก็จะเป็นความนวลเนียนเนื้อมีให้เคี้ยวนิดนึงโดยรวมนุ่มมีให้เคี้ยวกลิ่นความเป็นเทอริยากิมีแต่ไม่ได้ไม่ได้ชัดมากแต่มันได้หลายสัมผัสความสนุกในการเคี้ยวของกรอบของนุ่ม อันนี้คอร์สที่สามแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Swish Swish Siri นะฮะ <laughs> มันคือเซอรอยนะฮะ noodle เป็นชาบูแล้วก็พอนสึ and sesame sauce ก็คือเป็นซอสพอนสึกับซอสงา ตอนที่มาเสิร์ฟเนี่ยกลิ่นมีความหอมขึ้นมาแบบ น่าจะเป็นยูสุนะฮะคือเขาเสิร์ฟมาเป็นแก้วแบบนี้นะฮะ เป็น double wall สวยเลยนะครับ แล้วเนื้อเนี่ยก็ความสุกคือเขาเชฟเขามาราดน้ำซุปตรงข้างหน้าเราเดี๋ยวเราขอชิมน้ำซุปก่อน เบาๆ light ๆรสชาติจะเป็นความเป็นเน้นไปทางกลมกล่อมอ่ะเป็นซุปเนื้อที่มันกลมกล่อมไม่ได้ไปทางเปรี้ยวไม่ได้ไปทางเค็มไม่ได้ไปทางหวานเออเป็นกลมกล่อมอูมามิอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะอุปกรณ์นี่เขามาเสิร์ฟมีช้อนเล็กกับส้อมเล็กด้วยนะฮะก็อ่ะอันนี้ละกันตะเกียบเป็นตะเกียบแบบนี้นะถ้าไม่รีวิวตะเกียบไม่ใช่ช่องเรานะ <laughs> เริ่มจากโอ้ข้างล่างข้างล่างจะเป็นเห็ดครับทุกคน ดึบดึบใช้คำว่าดึบดึบมันเป็นความดึงบวกหนึบบวกกรึบนะ <laughs> มันคือดึบดึบนั่นเองแล้วก็เนื้อมีสามชิ้นเดี๋ยวจะชิมอย่างละหนึ่งซอสพอดีเลยเนาะงั้นเดี๋ยวเราจะเอานี้เพียวๆก่อนนะฮะที่ไม่ต้องจิ้มซอสอะไรเลย อืมเป็นความนุ่มหอมเนื้อเบาๆเนื่องจากน่าจะเป็น thai wagyu ดังนั้นกลิ่นของเขาเนี่ยจะไม่ได้แรงเหมือนกับออสเตรเลียน wagyu แล้วก็ไม่ได้แบบหายไปเลยแบบเหมือน wagyu ญี่ปุ่นแบบนั้นแต่มันก็จะเป็นความนุ่มแบบให้เอาฟันกัดไปสักสองชึบแล้วก็จะหายไปรสชาติจะเป็นรส plain ๆของเนื้อเดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มพอนสึครับ อืมกลิ่นยูสุมาจากพอนสึที่มาเสิร์ฟนะฮะคือยูสุพอนสึมีความเปรี้ยวเล็กน้อยกินเข้าไปเนี่ยมีความสดชื่นขึ้นมาเยอะมากเลยเป็นเมนูทั้งชาบูและเป็นเมนูซุปไปด้วยในตัวอ่ะมาจิ้มน้ำจิ้มงาบ้าง อืมหอมงาขึ้นมาเลยขึ้นมาความข้นปานกลางไม่ได้หนักมากทุกคนเราเพิ่งสังเกตนี่คือครั้งแรกที่เรามากินสไตล์ไคเซกิโอมากาเสะแบบนี้นะฮะที่เป็นเชฟฝรั่ง <laughs> นะปกติจะเป็นเชฟญี่ปุ่นพูดอังกฤษหรือไม่ก็เชฟไทยนี่คือครั้งแรกที่เป็นเชฟฝรั่งนะฮะ เราพยายามฟังเชฟแล้วก็แปลให้ทุกคนฟังนะ ขอต่อไปนะฮะ <coughs> เขาใช้คำว่า butcher cut ตรงเนี้ยนะ แล้วเมื่อกี้เท่าที่เราพยายามจับใจความได้ก็คือเหมือนกับปกติส่วน butcher cut เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เหมือนกับ butcher ก็คือคนที่มาทำเนื้อเป็นคนที่มาจัดการกับเนื้อให้มันออกมาเป็นชิ้นๆ เพื่อที่จะก่อนที่จะนำออกขาย แล้วส่วนของ butcher cut เนี่ยปกติจะเป็นส่วนที่เหมือนกับเขาจะเก็บไว้เองอ่ะเพราะมันเป็นส่วนที่แบบดีจริงๆดีกว่าพวก rib eye ดีกว่าพวก tenderloin อะไรพวกนี้อีกอ่ะเออแต่ว่าเนี้ยก็คือเป็นส่วนที่เหมือนกับได้มานะฮะแล้วก็เอามาทำตรงนี้ให้เรากินนะแต่ว่าถ้าข้อความนี้ผิดพลาดประการใดก็เวลาที่มากินปุ๊บแล้วแปลออกก็มาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปนะฮะเรามากินในฐานะคนดูมาเริ่มต้นชิมจะชิมยังไงดีอะเขาเสิร์ฟมาคู่กับซอสอันนี้ด้วยอะอย่างแรกก่อนเลยเจ้านี่คือสิ่งใดน่าจะเป็นมันคิดว่าน่าจะใช่ อืมมันเลยอะด้านนอกมีความกลิ่นความเกรียมนิดนึงตรงกลางก็คือเป็นเหมือนมันบดแบบเนี้ยเป็นการทำเครื่องเคียงมาได้เป็นสไตล์ดีอะเออเป็นสไตล์เครื่องเคียงที่นี่แล้วอันนี้ก็ซอสของเขานะตรงนี้แล้วกัน นะมาลองดูเขาทำเครื่องเคียงมาแบบเหมือนกับเก๋อะมีความเป็นมันเป็นซอสอีกอันนึงอันนี้มีความโหบรรยายไม่ถูกเลยเหมือนจะหวานแต่ถูกเบรกไว้แล้วก็ขึ้นมาเป็นเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็ถูกเบรกไว้อีกแล้วก็ขึ้นมาเป็นความเค็มแปลกดีฮะโอ้ อืม อันนี้เป็นเนื้อส่วนที่คนที่ชอบกินน่าจะเป็นคนที่มีความชอบการเคี้ยวมีความสนุกกับการเคี้ยวดังนั้นเนี่ยพอเคี้ยวเข้าไปมันจะเป็นความนุ่มแล้วก็แบบมีให้เคี้ยวแล้วก็ในระหว่างการเคี้ยวก็จะมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้มีความเปรี้ยวอ่อนๆแล้วมันมีความ spicy เล็กๆแทรกเข้ามาด้วย จริงห้องอาหารเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนห้องอาหารที่เป็นสเต็กอะนะครับในในชั้นเนี้ยดังนั้นเนี่ยเราสามารถมาทานได้ที่เป็นเมนูอื่นที่เป็นเมนูปกติไม่ได้เป็นไคเซกิคอร์สแบบนี้ก็มี นี่เขามาให้ข้อมูลเพิ่มคือไอ้สีขาวที่เรากินไปเมื่อกี้มันเป็น garlic puree ก็คือเป็นกระเทียมที่รสชาติของเขาก็จะอ่อนๆนิดนึงเนาะแต่ไอ้สีดำมันก็คือกระเทียมทุกคนกระเทียมธรรมดานี่แหละที่เป็นสีดำเออถึงว่ากลิ่นคุ้นมากกลิ่นขึ้นมาชัดแต่ไม่ได้ทิ้งความเหม็นกระเทียมเอาไว้ในปากเพราะว่าเขาบอกว่าเชฟอะเหมือนกับเอาไป slow cook ในหม้อหุงข้าวสามสิบวันเออกว่าจะได้แบบนี้แล้วกระเทียมมันเปลี่ยนสีของเขาเองและนี้ตรงมันของเขาเนี่ยนะมันมีความเป็น layer ด้วยตอนตัดออกมาเนี่ยเหมือนเป็นเค้กที่มันเป็น layer อืม อืมเออเป็นรสชาติกระเทียมที่แปลกเลย อันนี้มันคือ Tomato Water Granite นะฮะเขาบอกว่าอันเนี้ยคือเขาทำมาจากเหมือนกับเอามะเขือเทศมา press มันให้เราแบบน้ำมันขึ้นมาแล้วเราก็แยกกากมันออกมันก็คือน้ำมะเขือเทศเข้มข้นที่แบบเขาทำเองอ่ะแล้วก็เอามาทำให้มันเป็นเกล็ดเกล็ดแล้วขูดขูดออกมาเป็นไอติมแบบเนี้ยแล้วเสิร์ฟคู่กับ balsamic caviar นะฮะอันนี้แปลง่ายเข้าใจง่าย อืมโอ้ขนลุกมะเขือเทศจริงๆอะมะเขือเทศเลยอะขนาดรู้ว่า tomato นะปกติเป็นคนที่ขนลุกกับการกินมะเขือเทศอยู่แล้วเห็นสีแบบเนี้ยอืมตลกดีนะสีขาวแบบนี้เลยแต่เข้าไปเนี่ยมะเขือเทศแบบมาเป็นลูกเลยอะ ความอมเปรี้ยวมาโอ้เหมือนเคี้ยวมะเขือเทศอะเออรสชาติมะเขือเทศเลยเปรี้ยวมามันก็ตัดด้วยฉลับหวานนะเออส่วนอันเนี้ยเม็ดเต่งมากเลยอะสัมผัสมันจะมีแบบเม็ดเม็ดวิ่งในปากพอกัดแตกออกมามันจะเป็นความเปรี้ยว balsamic เลยอะเออดังนั้นมันควรกินคู่กันเพื่อเสริมความเปรี้ยวเข้าไปอีกเหมือนกับเขาพยายามเอาความเปรี้ยวขึ้นมาเพื่อตัดเลี่ยนเพราะว่าอย่างจานเมื่อกี้มันจะเป็นเมนูที่รสชาติหนักความเข้มข้นของกลิ่นเนื้อก็หนักแล้วก็ตัวซอสของเขาก็เพิ่มความหนักลงไปอีกกระเทียมก็หนักไปอีกดังนั้นอันเนี้ยมันเหมือนกับการเคลียร์ palate ของเราอะ เคลียร์ลิ้นเนาะ ต่อไปอันนี้คือ beef fat fried rice นะครับก็คือชื่อเมนูคือ fat cow soy marinade egg ก็คือข้าวผัดมันเนื้อนั่นเองนะครับมาพร้อมกับไข่ดองแต่ข้าวผัดมันเนื้อของเขาเนี่ยสีจะไม่ได้เป็นโทนน้ำตาลแบบอื่นอันจะออกเป็นสีโทนส้มไม่แน่ใจว่าจากไฟด้วยหรือเปล่านะฮะจริงๆอุ้ยพลาดไปแล้วจริงๆมันต้องเป็นภาพนี้มันต้องเป็นภาพนี้ทุกคนลืมภาพเมื่อกี้ในหัวทิ้งไปก่อนนะมันต้องเป็นภาพนี้ครับอือออกมาจ้ะ นี่ฮะดองมาได้กำลังดีครับมีความหนืดนิดนึง อืมเป็นข้าวผัดมันเนื้อที่สไตล์มีความไปทางแดนกิมจินิดนึงอ่ะ อืมไม่ใช่แบบข้าวผัดมันเนื้อสไตล์ฝรั่งเลยมีความมันกลิ่นหอมมันเนื้อขึ้นมาแต่มันมีความอมเปรี้ยวแทรกของความคล้ายๆกิมจิด้วยนิดนึงอารมณ์เหมือนข้าวผัดกิมจิรสอ่อนๆแล้วก็ใส่เนื้อเรียกว่าอะไรดีไม่ใช่เนื้อสับเนื้อเต๋าแบบนี้ลงไปไข่ก็จะเพิ่มความนวลๆขึ้นมานิดนึง เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นชาที่เหมือนกับใช้ beef beef consommé ด้วยเป็นแล้วก็มีสมุนไพรอันนี้เขาเขาเขียนว่าใช้ไทม์เดี๋ยวลองชิมดูนะ
Herbal beef tea.
อ๋อมันคือชาบอกบอกก่อนดูนะดูนะมันคือใบที่เป็นมันคือการชงชาเลยแต่พอดมเนี่ยกลิ่นมันคือซุปกลิ่นมันคือซุปเลยมันคือซุปเนื้อเนาะกลิ่นมันคือซุปเนื้อเลยทุกคน อ่าร้อนนะฮะร้อนนะเป่าดีๆโอเคเลยทุกคนชัดเจนว่านี่คือซุปมิติใหม่ในการเสิร์ฟซุปเลยแล้วก็เป่าดีๆไม่งั้นลิ้นพองนะฮะเป็นความเค็มอ่อนๆปนความอูมามิแล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรไม่ใช่มีแค่ไทม์อะมันมีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่รสชาติคุ้นมากเลยกลิ่นคุ้นมากเลย มันคือซุปเนื้อตุ๋นสมุนไพร <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเลยอ่ะอืมของหวานเขาเนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่างช็อกโกแลตฟองดองกับอะไรสักอย่างนะฮะ <laughs> มาลองดูซิโอ้ทำออกมาได้เป็นลาวาได้ดีมากนะครับ คือเมนูเนี้ยช็อกโกแลตฟองดองกับช็อกโกแลตลาวานี่ก็น่าจะอันเดียวกันแหละนะฮะบางทีก็เห็นเรียกไปเรียกมาสำหรับสองอย่างนี้แต่ว่าสำหรับคนที่ทำออกมาได้ไหลเยิ้มแบบนี้อันนี้คือวัดความสามารถของเชฟประมาณหนึ่งเลยนะฮะ ดีอ่ะหวานไม่ขมมาก อันนี้เหมือนเป็น crumble นุ่มๆไอศครีม วานิลาเหรอหวานหวานหวานมันนิดหน่อยนี่อะไรอ่ะหนืดอันนี้มีความหนืด เป็นความหวานขึ้นมาช้าๆแล้วเหมือนตัดด้วยเค็มเป็น after taste นิดหนึ่งอืมตอนท้ายนะรสชาติเขาแบบหลากหลายดีเหมือนกันนะ crumble บางส่วนก็กรอบก็มีให้เคี้ยวนั่นของหวานเขาอะมันไม่ได้หวานเกินไปเพราะความหวานของช็อกโกแลตอะมาเจอกับความหวานของไอศครีมแต่มันกลับตบลงมานิดนึงมันเบรกความหวานไว้มันทำให้หวานแต่ไม่เลี่ยนอืมงั้นโดยรวมเนี่ยรสชาติเออดีสำหรับคนที่แบบไม่ได้แบบสายชอบกินหวานจ๋าแบบเราแต่ว่าเมนูเนี้ยเป็นความหวานที่กำลังโอเค เป็นการปิดท้ายเมนูที่ทำได้ดีครับพิสูจน์ความสามารถของเชฟได้อย่างดีจากที่มากินที่นี่รู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่สัมผัสได้นะคือเชฟเก่งมีความสามารถแล้วแต่ละเมนูที่เขาเสิร์ฟออกมาในแต่ละคอร์สเนี่ยมันเป็นความหลากหลายอารมณ์คือโทนของแต่ละอันจะต่างกันออกไปเลยจะมีที่คล้ายกันอันแรกก็คือเป็นเกาหลีอันแรกเลยกับข้าวผัดมันเนื้อที่มันมีความไปทับซ้อนกับเกาหลีนิดนึงส่วนอันอื่นมันก็จะสไตล์แบบคนละแนวไปเลยเนื้อมีนุ่มแบบทาท่าไปเลยหรือนุ่มแบบชาบูแล้วก็มีให้เคี้ยวแบบส่วนที่เป็น butcher cut ก็มีเออดังนั้นเนี่ยสไตล์ที่นี่อาจจะเหมาะสำหรับคนที่อยากกินเนื้อที่หลากหลายสัมผัสหลากหลายรสชาติหลากหลายโทนหลากหลายชาติแบบนี้แล้วราคาเนี่ยก็ถือว่าคนละ สองพันเก้าร้อย บวกบวกถือว่าไม่ได้ถูกไปเลยแล้วก็ไม่ได้รุนแรงเกินไปนะครับสำหรับคนที่อยากมากินเนื้อในลักษณะนี้นะครับดังนั้นเนี่ยพิจารณาตามความชอบของแต่ละคนเลยครับกับลักษณะของรสชาติและเมนูตามที่เราได้บรรยายไปจองกันเข้ามาได้นะฮะทักเข้ามาได้ที่เพจของโรงแรมก็ได้นะครับ lanmark หรือเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปตรง description นะฮะกดเข้าไปดูตรงนั้นได้เลยอย่างที่บอกนะไม่มีทุกวันมีวันพฤหัสที่หนึ่งคือพฤหัสแรกแล้วก็พฤหัสที่สามของในแต่ละเดือนนะครับทักเข้ามาจองกันได้แล้วก็ maximum เนี่ยเขาจะรับได้แค่แปดที่สูงสุดเท่านั้นเพราะว่าเคาน์เตอร์เนี่ยเขามีความยาวเท่านี้นั่นเองนะฮะรอบจะมีรอบเดียวก็คือรอบเย็นสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าใครอยากสนับสนุนอยากใช้บริการเราโอ๊คกับเมย์เราสองคนมีประสบการณ์ในการดูแลคนลดน้ำหนักมาแล้วแล้วนี่น้องเมย์เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับงานมากนะฮะวันนี้เรามากินเนี่ยเป็นวันที่ห้าเดือนห้ามีโปรนะฮะเป็น flash sale flash deal นี่นั่งจัดคอร์สลูกค้า <laughs> เออนะนั่งจัดคอร์สลูกค้าแล้วก็พาน้องเมย์มากินด้วยดังนั้นเนี่ยเข้ามาทักได้ที่ไลน์น้องเมย์นะครับถ้าอยากลดน้ำหนักอยากกระชับสัดส่วนดูแลรูปร่างมีส่วนเกินเล็กน้อยน้ำหนักไม่ได้เกินก็มาคุยกันได้นะถ้าลองวิธีตัวเองแล้วมันลดไม่ได้อะเราใช้วิธีธรรมชาติไม่ใช้ยาประสบการณ์ตรงนี้เจ็ดปีแล้วออกแบบเฉพาะบุคคลเลยลองมาพูดคุยกันก่อนว่าไลฟ์สไตล์เป็นไงชอบไม่ชอบลักษณะการกินการใช้ชีวิตเป็นยังไงมาลองดูว่าคอร์สที่จะจัดให้เป็นยังไงถูกจริตไหมไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าชอบก็มีโอกาสก็ได้ดูแลกันในการพูดคุยทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายทักได้ที่ไลน์น้องเมย์เมโลโมเม M E L O M O M A Y เลยนะครับ แต่ถ้าสมมติใครที่ชอบดูรีวิวอาหารอย่างนี้ ไม่ซีเรียสเรื่องอย่างอื่นเลย โอเค กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วเจอกันทุกๆวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายทุกคนครับ สวัสดีครับ นะด้านบนน่าจะเป็นเม็ดมัน ข้างล่างจะเป็นเห็ดกับมันเนี่ยนะ มันมีความเป็น layer ด้วยตอนตัด อืมเป็นข้าวดีอ่ะ หวานไม่ขมมาก